Innovation Today.
วันนี้มีอะไรใหม่
Let's get started.
Innovation Today วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับวิธีที่จะทำให้เราสามารถใช้งาน เอ ไอ ที่ชื่อว่า ChatGPT ร่วมกับแอปพลิเคชันของ Google อย่าง Google Docs ได้ง่ายๆมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ เอ ไอ Chatbot ที่ได้รับความนิยมและยังคงเป็นกระแสที่พูดถึงกันอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือ ChatGPT นั่นเองค่ะ ChatGPT เป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่พัฒนาโดย OpenAI มีไว้สำหรับตอบคำถามและสร้างข้อความที่มีลักษณะเป็นมนุษย์ โมเดลนี้นะคะใช้โครงสร้าง จี พี ที หรือ Generative Pre-trained Transformer ที่ได้รับการฝึกฝนด้วยข้อมูลข้อความจำนวนมากเลยค่ะ เพื่อให้สามารถเข้าใจและสร้างข้อความได้ในหลากหลายสไตล์ อย่างเช่น การให้ข้อมูล สูตรอาหาร แก้โจทย์คณิตศาสตร์ เขียนโค้ด เขียนโปรแกรมเบื้องต้น แต่งเพลง จัดทริป หรือการเล่นมุกตลกค่ะ เรียกได้ว่า ChatGPT สามารถทำงานได้อย่างชาญฉลาดเลยค่ะ ทีนี้หากเราอยากจะนำความสามารถ เอ ไอ ของ ChatGPT มาใช้ในด้านการศึกษาล่ะ อย่างเช่นการเรียนการสอน การทำงานร่วมกันเป็นทีม เจ้า ChatGPT ก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ โดยการประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันของ Google อย่าง Google Docs ให้สามารถใช้งาน ChatGPT ร่วมกันได้ มาดูวิธีกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องล็อกอินบัญชีผู้ใช้ Google Account ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิด Google Docs ขึ้นมาค่ะ โดยวิธีเข้าแบบเร็วๆนะคะ ก็ให้เราพิมพ์ที่ช่อง address bar ว่า docs dot new ค่ะ รอสักครู่ก็จะปรากฏหน้าจอของ Google Docs ขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เข้ามาในหน้าเอกสาร Google Docs เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่เมนูส่วนขยาย จากนั้นเลือกส่วนเสริม แล้วเลือกดาวน์โหลดส่วนเสริมค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการดาวน์โหลดส่วนเสริมขึ้นมาให้นะคะ จากนั้นในช่องคำค้นให้เราใส่คำค้นหาแอปพลิเคชันลงไปนะคะ ก็ให้พิมพ์ว่า ChatGPT for เราก็จะเจอคำค้นตัวแรกเลยก็คือ ChatGPT for Sheet and Doc ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะปรากฏแอปพลิเคชันที่จะให้เราทำการติดตั้ง นั่นก็คือ จี พี ที for Google Sheet and Doc ค่ะ แล้วก็คลิกปุ่มติดตั้งค่ะ จากนั้นกดปุ่มต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะต้องเลือกบัญชีผู้ใช้ที่จะทำการเชื่อมต่อในการเข้าถึงตัวแอปพลิเคชันนี้นะ เราก็คลิกไปที่บัญชีผู้ใช้ของเราค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็กดปุ่มอนุญาตค่ะ รอสักครู่นะคะ Google Docs นะคะก็จะทำการติดตั้ง ChatGPT ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กดปุ่ม เสร็จสิ้น แล้วก็ปิดหน้านี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องทำอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือการตั้งค่า เอ พี ไอ Key ก็ไปที่ส่วนขยายค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกที่ จี พี ที for Sheet and Docs นะคะ ให้เราเลือกเซตค่า เอ พี ไอ Key กันก่อนนะคะ เราก็คลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้า เอ พี ไอ Key ให้เรากรอกมาในช่องแท็บนี้นะคะ นี่วิธีการที่จะเอา เอ พี ไอ Key มานะคะ เราจะต้องเข้าไปที่ platform dot openai dot com ค่ะจากนั้นค่ะให้สังเกตที่มุมบนขวานะคะที่เป็นรูปไอคอนของเรานะคะ ให้เราเลื่อนมาที่ View เอ พี ไอ Key ค่ะ ในนี้ก็จะปรากฏ เอ พี ไอ Key ให้เราคลิกที่ Create New Secret Key ค่ะ ให้เราทำการ Copy เลยค่ะ กดปุ่มสีเขียว Copy จากนั้นกลับไปที่ Google Docs ของเรานะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือก Paste แล้วก็คลิกปุ่มเช็คนะคะ หลังจากคลิกปุ่มเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อย ก็จะปรากฏแท็บ Status สีเขียวขึ้นมาแบบนี้ให้นะคะ นั่นก็คือเราทำการใส่ เอ พี ไอ Key ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กดปุ่ม Save เอ พี ไอ Key ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถใช้งาน ChatGPT ร่วมกับ Google Docs ของเราได้แล้วค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการทดสอบการใช้งานกันดูนะคะ เราก็จะไปที่ส่วนขยายเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือก จี พี ที for Sheet and Docs แล้วก็เลือก Launch Sidebar ค่ะ รอสักครู่นะคะ เขาก็จะเปิดแท็บของ จี พี ที ขึ้นมาให้เรานะคะ ซึ่งในนี้นะคะเราสามารถใส่คำถามไปได้เลยนะคะ ทีนี้วิธีการใช้ เดี๋ยวยกตัวอย่างเนี่ยสมมติถ้าเราจะถาม สิบ เครื่องมือเรียนออนไลน์ จากนั้นเราลองกดปุ่ม Submit ดูนะคะ ว่าเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยจะช่วยเราค้นหาแล้วก็ตอบคำถามที่เราอยากรู้ได้หรือเปล่านะคะในช่องคำถามนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่คำถามลงไปได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ขอทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่ในหนึ่งวันกันดูนะคะว่า ChatGPT เนี่ยจะสามารถแสดงหรือแนะนำในทริปท่องเที่ยวให้เราได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราก็จะได้คำตอบจากตัว ChatGPT นะคะ ซึ่งคำตอบเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะมาช่วยกันคิดแล้วก็หาข้อมูลออนไลน์ลงไปสำหรับการทำงานร่วมกันได้เลยนะคะ หลังจากเห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ChatGPT เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีความอัจฉริยะมากๆ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาให้ระบบมีการทำงานอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพียงแค่เราทำความเข้าใจเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะ เลือกใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ให้ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีก็จะสามารถนำไปต่อยอดไอเดียหรือสร้างมูลค่าให้กับงานได้ค่ะ และที่แน่ๆนะคะ สามารถที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยในการทำงานของเราได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ